ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยลากหนูไปตรงนั้นหน่อยได้ไหม
อ้าว
มันลึกแล้วหนูยืนไม่ถึงอะค่ะ
ไปลูกไปพร้อมกับพี่พิมพ์พี่พิมพ์เขาจะไปใส่หมวกสวัสดีค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ เกินช่วยเขาด้วยเขาว่ายน้ำไม่เป็น
<laughs>
เขาขี่คอเกินไปนะ
ไป แล้วเฌอแตมไม่ใส่หมวกอ่ะคะลูกฮะ
ไม่ต้องใส่หรอก
ไม่ต้องใส่ <laughs>
อุ้ยมีลูกลิงมาเกาะ
เหนื่อยเดี๋ยวไปเอามาให้โอเค
ลูกลิงมาเกาะ
ว่ายน้ำพร้อมกันหนึ่งสองสาม
ฮะ
ว่ายทำแม่ไปไหน เอ้ย
เราจะช่วยแม่เองค่ะ
อ๋อว่ายไปเลยนี่โอ้โหเฌอแตมช่วยแม่
โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ขี่หลังเฌอแตมไปนะ
โหเฌอแตมเป็นนางเงือกน้อยอยู่แล้ว
เอาแม่ขี่หลังไป โอ้สบายจังเลยอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้เฌอแตมว่ายน้ำเร็วมากเลยลูก
โอ้โห
ขี่หลังกันไปสบายสบาย โอ้โหยังไม่
โอ้โหเฌอแตมขี่แอเรียลอีกทีนึงใช่ไหม แล้ว <laughs> เฌอแตมขี่แอเรียลแล้วแม่ก็ขี่เฌอแตมอีกทีนึงตูมโอ้โห
โอ้โห โอ้เรามาถึงเกาะของบ้านแอเรียลกันแล้วใช่ไหม
หนึ่งสองสามปึ๊บ โอ้โหเยี่ยมมาก
ให้แม่จับเหรอ ให้แม่เอาลงเหรอ
เราถามว่าอะไรพูดอะไร
อ่ะใครอันนี้พูดอะไร
อะไรพูดอะไรคะ
ก็เวลาค่ะสิ
หิวข้าวจังเลย
พูด
เจ้าชายอยู่ไหน ใช่ไหม โอ้โหเก่งอ่ะพ่อเก่งมากอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวไปเอาชุด
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามเฮ้ย โอ้โหมีหลายท่าเลยอ่ะ
เขาเตะกัน
มีหลายท่าเลย
เอา
โอ้โห โอ้โห มีหลายท่ามีหลายท่า
ตลกเล่นตลก
เดี๋ยวพุ่งมาทางนี้
หาพ่อไง
พุ่งมาหาพ่อ โอ้โห ไปดูพี่พิมพ์ไปหาพี่พิมพ์กันไป โอ้โห
พูดอะไรล่ะ
โอ้โห โอ้โห
ใส่ดอกไม้ค่ะ
พี่พิมพ์ขายดอกไม้
ถ้าเป็นกลีบหนึ่งก็สมุนไพรเป็นใบไม้กับสมุนไพรก็3 บาท
กี่บาทคะ
อ๋อ
5 9 9 9 9 9 9 9 9 บาท
เอาใบไม้สมุนไพรค่ะ
โอ้โห มันเท่าไหร่เนี่ยห้องงง ไหน
50 บาทอะ
มันเป็นดอกไม้อะไรคะ
ดอกไม้พิษ
ดอกไม้พิษ
เก็บคน
แม่กลายเป็นแอเรียลแล้ว
โอ้แม่กลายเป็นแอเรียลโอ้นี่กลายเป็นแม่ปูเป้
อ้ามแล้วก็อ้าม
อ้ำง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 ำ
เอาแล้วพ่อกลายเป็นอะไรอ่ะ
โอ้พ่อกลายเป็นอะไรดีพ่อกลายเป็นแอเรียล
พ่อก็กลายเป็นแอเรียลอีกแล้ว
หนึ่ง เอา
ซ้ำเร็วซ้ำเร็วเร็วเร็ว
รับแล้ว
การ
เอาขึ้นมาแล้วเอา ขึ้นมาสองทีแล้วลูก ใครชนะ
ที่สองจำที่สาม
เย้เฌอแตมได้ที่สามน่ะ
จำเก่งนะเนี่ย
เฌอแตมได้ที่สาม
กินได้ปะแต่พี่พี
ลองดูลองดู
ลองดู
ลองดู
พ่อลงมา
โอ้ มันลอย เฌอแตมบอกมันลอยมันไม่ลง โอ้ย
แจมยังไงแจมเห็นน้ำแจม
โอ้ยโอ้ย โอ้โห โอ้โห เอาเฌอแตมโดด
อาจจะตั้งโนด
เฮ้ย โอ้โห เฌอแตมไกลสุด โอ้ โอ้ โอ้
นะ
เฌอแตมชนะ
ใช่นะ
เดี๋ยวดูอีกรอบดูอีกรอบดูอีกรอบ
หนึ่งสอง
นี่แน่นี่แน่เอาตาเฌอแตมแล้วเฮ้ยนี่แน่โอ้โห เฌอแตมต้องแหกขาด้วย
นะ
เสมอเสมอ
พี่เขาเสมอ
เสมอ
สวยดีกว่า
ท่าสวย เดี๋ยวตอนนี้แข่งท่าสวยแล้วตอนนี้แข่งท่าสวย
สวยก่อน
เฌอแตมนะ กระโดดแล้วก็ไปให้ขามันติดกับพื้นแล้วคราวเนี้ยเราติดขาในน้ำ
อ๋อ ทีนี้ท่าสวย ดูพี่พิมพ์ก่อน
เดี๋ยวกันแจมแข่งกันท่าสวยนะครับ
ดูพี่พิมพ์ท่าสวยก่อน
สวยกันนะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้โห ท่าอะไรอ่ะ ท่าอะไรท่าเอาก้น เฌอแตมก็บอกท่าด้วยแล้วก่อนจะโดดเฌอแตมก็บอกท่าด้วยนะคะแล้วก็กระโดดลงมาพี่พิมพ์กระโดดท่า robot
ลงมานะ
โอ้โห
กล้ามากเอาท่าฟาดน้ำครับลงมาแล้ว
เฮ้ยโอ้ robot เฌอแตมอะไรโอ้ นี่ไงเดี๋ยวคุณลุงอูเขาจะสั่งว่าให้โดดท่าอะไร
ต่อไปท่าแอเรียลนะครับหนึ่ง สองสาม
โอ้โห ท่าแอเรียลเลยเหรอ ไหนเป็นยังไงท่าแอเรียล
แอเรียล
โอ้โห เยี่ยมมากเลยอ่ะ เยี่ยมมากเลยอ่ะ
ใครชนะ
เสมอ สวยๆกันทุกคนเลยลูกฮะ
แดนชนะเซลเลย
ถ้าลาพันเซล
ลาพันเซลทำไงคะหนึ่งสองสาม
หนึ่ง เออเอาพี่พิมพ์ลงมาแล้ว โอ้โห โอ้โห
ชนะกันแล้วเหรอ
สวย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 
ชนะ
ฮะ
ชนะเนี่ย ชนะเนี่ยงง
เสมอเสมอ
ปลาโลมาพร้อมยังคะ
ถ้าปลาโลมา
หนึ่ง
ไม่เอาข้ามหมาจิ้งจอกดีกว่า
ถ้าหมาจิ้งจอก
ไม่ตาปลาโลมา
เอาโลมาก่อนน้องอยากได้โลมาโลมาก่อน
เอาโลมาก่อนแล้วเดี๋ยวหมาจิ้งจอก
เอาโลมานะ โลมาหนึ่งสองสาม
ปลาโลมา
โลมา
ปิ้วปิ้ว โอ้โห สวยมากลูกสวยมาก
สาม
โอ้ ทำไมอะคะ
หมาจิ้งจอกแล้วจ้า
ทำไมจิ้งจอกโอ้โห เฌอแตมโดดอ่ะโดดออกมาให้ห่างๆฝั่งหน่อยนะคะลูก ฮะเดี๋ยวมันจะหัวมันจะชน
ยิมนาสติก
ท่าสุดท้ายเอาท่าที่คิดว่าสวยที่สุดเลย
ของเฌอแตมท่ายิมนาสติกนะครับ มา
ท่าหนังกระติกนะโอเคเอายิมนาสติกโอเคเอาโดดเทียคนเทียคนยิมนาสติกเชิญครับ
ยิมนาสติกก่อน
เหมือนกันหมดเลยยิมนาสติกนี่แหละ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
แต่แค่โดด
โอ้โห
โอ้โหเอายิมนาสติกยิมนาสติกนะ ไอ้ต้องทำแบบเขาก่อน
มา เฮ้ยโอ้
ติดก่อนเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เซิร์ฟมายิมนาสติก เดี๋ยวเราไปแล้ว ยิมนาสติกยังไงครับพี่เติม
เออจิ้วโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เย้ เก่งมากค่ะเด็กๆ
ถ้ายิมนาสติกต้องทำแบบนี้
นี่โอ้โหดูพี่
อะไรอะไรอะไร
นี่ อะไร ลบ
ลังกา
ตีลังกา
ไม่ใช่ให้ยิมนาสติกต้องฉีกขา
เอาละ ฉีกขาโอ้นี่พี่พิมพ์เขา somersault ใต้น้ำนั่น
นี่เจียงโชว์นี่ลูกเอาหัวปักพื้นแล้วก็เท้าตั้งชี้ฟ้า
เออ เออ
เท้าตั้งชี้ฟ้า
โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้นี่อะไรยิมนาสติกอ้าวเฮ้ย
นี่โอ้โห ตั้งไว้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 
ทำเห็นหัวพี่พิมพ์อ่ะเมื่อกี้ทำไมหัวพี่พิมพ์มีนิ้วด้วยไม่รู้
เดินทำได้ไหมคะเอาเท้าชี้ฟ้า
โอ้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 นี่เฌอแตมดูพี่พิมพ์ดูพี่พิมพ์ดูพี่พิมพ์
ชี้ฟ้าเห็นไหม
เราไปดูในน้ำสิ
ชี้ฟ้าอย่าไปชี้หน้านะลูก
ฮะดูอะไรดูในน้ำ
เราไปดูในน้ำ
ได้อันหนึ่งสองสาม
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ